เป็นร้านอาหารเช้า หาป้ายที่ไป ยู วัน เพื่อไป Oxford Brookes
สายอะไรบ้าง
ใช่
อันนี้นี่แหละคือคือที่ที่ที่เรามาเดินกันทุกวัน นี่คือเขาเรียกว่า
นี่นะจ๊ะ คือข้างในของ University ตอนนี้อยู่ที่ Bicester Village นะจ๊ะ เป็น outlet ที่ใหญ่มาก หอมมาก หอมมากๆแบบคนเยอะมาก เยอะแบบมาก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  นี่เรามากินอาหารเช้า เป็นร้านอาหารเช้า หาป้ายที่ไป ยู วัน เพื่อไป Oxford Brookes
สายอะไรบ้าง
ใช่
แค่นี้ถ้าเราไปตรงนี้เห็นไหม
โอ้โหฮิว
จริงๆแล้วตรงเนี้ยเขาจะมาเดินเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะให้เดินขึ้นไปสูงสุดได้ ตรงนี้จะเป็นเอ่อเป็นคุก
คุก
เอ่อแล้วทีนี้เดี๋ยวนี้เขามาทำเป็นเขามาทำเป็นโรงแรมเป็นทำเป็นโรงแรมนี่ไง
พิพิธภัณฑ์
หัว
แล้วตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเวสเกตที่มันใหญ่ที่สุดในออกฟอร์ดตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ นี่เหรอ Museum of Oxford
นี่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวโอทองตรงนี้อร่อย
อันเมื่อกี้เปล่า แฮร์รี่พอตเตอร์
อะไรลูก
Museum of Oxford
ข้างขวามือแล้วก็เข้าไปเดิน
Museum
อ่า เข้าไปเดินได้ อันนี้ก็เป็น Oxford City Council
ไอ้ที่เขาเดินเดินนี่คือนักท่องเที่ยวไหมอ่ะ
คือนักท่องเที่ยวหมดเลย
โอ้
ยัวเยียเลยอ่ะ
อ่า ใช่
อ้วข้าวสารปะเนี่ย
อันนี้นี่แหละคือคือที่ที่ที่เรามาเดินกันทุกวัน
โอ้
นี่คือเขาเรียกว่า City Oxford
นี่กรีนครอส วัน ไอ้ที่เขามาซื้อไม้เท้ากันอะ
ไม้เท้าเลย
อันทางซ้ายมือนั่นก็เวสเกต
ไม้เท้าแฮร์รี่พอตเตอร์ไง
ไม้เท้า
อันนั้นก็
ไอ้ไม้อะไร
ขนมร้านนี้อร่อยมากร้าน
ไม้อะไรนะ
กว่า
พอที่มากินไก่เจี๊ยบ
พอเหรอคะ
ไม้
ที่ที่ที่เมืองไทย
พอ
ไม้กายสิทธิ์
มีพอเหมือนกันถึงยูแล้วจ้า
ใช่
นี่นะจ๊ะ คือข้างในของ University รู้สึกเหมือนแผ่นดินจะไหว หน้าตึงเลยจ้า หนาวมาก นี่อยู่ที่ Bicester Village นะจ๊ะ เป็น outlet ที่ใหญ่มาก ตรงนั้นที่แพนกล้องไป คือสถานีรถไฟ ที่แบบไปลอนดอนได้ ไปอื่นได้อีก ไปออกฟอร์ดก็ได้ อันนี้คือเราหันกลับมาเข้าลานจอดรถ อันนี้คือด้านนอกของ outlet เดี๋ยวพาเดินดูข้างนอกก่อน อันนี้คือที่จอดรถเยอะมาก ตรงนู้นก็มีลานจอดอีก ตรงนู้น ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆพาเดินเข้าไปเพราะว่าเราเดินไปประมาณ อันนี้คือข้างหลังของ outlet ทุกอัน ตรงกลางมันจะมีซอย เดี๋ยวพาเข้าไปดู คือรถจอดเยอะมาก วันนี้เป็นวัน Bank Holiday นะจ๊ะ ก็เลยรถจะจอดเยอะเป็นพิเศษ Bank Holiday ของที่นี่คือนักเรียนหยุด พ่อแม่หยุด ทุกคนหยุด ธนาคารหยุด แต่ก็งงมากทำไมโรงเรียนหยุด ตอนนี้เราใกล้จะถึงตัวด้านนอกของ outlet แล้ว บางร้านมันก็จะหันหน้าออกมาทางนี้ พาไปดูจะเป็นร้านโซนด้านหันหน้าเข้าลานจอดรถนะจ๊ะ คือร้านก็จะไม่เยอะมาก บลาบลาตามนี้ คือร้านพวก top top อะจะอยู่ข้างใน น ซี เอ็ม คือยาวไปสุดนู้นเลยใช่ข้างในแล้วแบบจะเจอของจริง คนเยอะมากจ้า นี่คือนี่น้อยลงแล้ว เหล่าแบรนด์เนมทั้งหลายก็จะถูกบรรจุไว้ในนี้ เปิดด้วยกุชชี่ คือเข้าแถวยาวมาก แล้วเข้าไปแล้ว แต่ของมันก็ไม่ขนาดนั้นอะลมแรงมาก ตอนนี้ก็คือเราโผล่มาตรงกลางของ outlet ฟืบยาวไปสุดโน่นเลย แล้วก็ฟืบไปสุดทางโน้นอีกเหมือนกันจ้า สุดมากจ้าแบรนด์เนมล้วนจ้า เกินไปแล้ว กินร้านเคฟร้านนี้อ่ะหอมมาก แถวยาวตลอด โอ้คนเยอะมาก เยอะแบบมาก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 เราเดินมาถึงร้านที่นาเขาทำงานกันอยู่แล้ว มันคือร้านนี้จ้า N P N P ซึ่งพ่อแม่อยู่ไหน ซึ่งเป็นร้านขายเครื่องขนสัตว์โคตรนิ่ม หอมมาก หอมมากๆ เรากำลังรอวาฟเฟิลอยู่ เราสั่งอันที่สองจากซ้ายแล้วก็อันที่สองจากขวา น่ากินมาก คือเดินผ่านหลายครั้งแล้ว แล้วหอมมาก นี่คือร้าน ไปกินมากระลองด้วย แต่ว่าตังค์ไม่พอ ได้แล้วจ้า วาฟเฟิลหอมมาก ชอสก็มี แต่ว่าของมันแบบ ไม่ได้ขนาดนั้นอะไม่ได้แบบที่เราอยากได้ นี่กำลังเดินกลับแล้วนะจ๊ะ คือ คนเยอะมาก เยอะแบบเยอะตลอด ที่นี่ปิดสองทุ่ม เปิดเก้าโมง ปราดาก็มา ปราดาใหญ่พอกับกุชชี่เลย แล้วคนต่อแถวพอกุชชี่เลยจ้า เป็นสองร้านแล้วมั้งที่คนเยอะที่สุด North Face อยู่ไหนอ๋ออยากได้เสื้อของ Acne Studio มากเลยอะอยู่ข้างใน Acne Studio มีร้านมึงเลยฟู หมวกเอย ขนขนเอย เสื้อสูทเอย นี่ร้านมึงชัดๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off เลยจ้า โอ้ยเหยียบปูตาย นี่นี่ถ่ายแล้ว คนถ่ายมือแข็งแล้ว เราจะมาเป็นนักบอลนะจ๊ะ ห้องดีมาก ห้องกว้างมาก คือมาอยู่แบบห้าหกคนยังได้อะนอนตรงนั้นตรงนั้น อากาศดีมาก เราจะเห็น โอ้ยโอ้ย มันเป็นปราสาทที่อยู่กลางน้ำคน
You have reached your destination.